ค่ะกราบสวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกันคลิปนี้กับสามนอยมัดรวมเนาะค่ะ ขวบเก่าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่แม่นขวบเก่าก็บ่แม่นแอดกิดคือเก่าเนาะค่ะ เอาไปตามยากง่ายเนาะพี่น้องเนาะค่ะแอดยังมีความคิดว่าแอดจะคัดเด่น2ตัวมา1ตัวออกมาให้พี่น้องเบิ่งคือกัน เนาะค่ะว่ามันสิเดินบ่ต่อบ่มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้จังซี่ของสามน้อยเนาะสำหรับ FC ผู้ที่ตามสามน้อยเนาะค่ะ มันมีอยู่พี่น้องสูตรเด่น2ตัวมา1ตัวจังซี่ที่มันเดินอยู่มันก็มีหลายสูตรอยู่เนาะค่ะ แอดก็เลยว่าเบิ่งก่อนว่าเวลาแอดสิพอบ่นะคะสิพอที่จะคัดออกมาบ่เนาะค่ะ ไปเบิ่ง มื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้เอาขอเวลาจัก2นาทีก่อนเพราะว่าแนวทางของ สามน้อยมันกะ แคนแคนเนาะค่ะพี่น้องแคนแคนสามน้อยวันนี้ เมื่อวานนี้เลขฝันกะเข้ามาที่น้อยแรก02เลยเนาะค่ะ เห็น FC พี่น้องพากันได้อยู่เนาะค่ะ FC พี่น้องพากันได้อยู่ นะคะ เห็นคอมเมนต์กันหลายอยู่เนาะค่ะ อันบางมือเลขฝันกะเข้าโพดโพพี่น้องบางมือกะ หลุดคือว่าเนาะค่ะมันก็คือว่าล่ะค่ะพี่น้องแนวทางกะ มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ นะคะ แอดว่าจะเอาผลของสามน้อยมาลงเนาะค่ะ <coughs> แป๊บหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องแป๊บหนึ่ง เนาะค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเพิ่นว่า <coughs> ล่มวีวีพี่น้องล่มยางแห้งเลย สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะล่มยางแห้งเลย <coughs> สำหรับมื้อวานนี้สามน้อย ออกที่หยังน้อเมื่อวานสามน้อยเนาะค่ะเดี๋ยวแอดเขียนเอาผลก่อน นะคะ 5 6 6 2 0 6 3 0 1 2 7 2 3 5 2โอ้โหผลเลข2นี่มารั่วๆเลยเนาะค่ะ เลข2มาหลายรอบพี่น้องนะคะเอาไปเบิ่งคำเตือนนำกันก่อนเนาะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ไปเบิ่งงานหมู่บ้านนี่นะคะงานหมู่บ้านนี่ ของเลขติดบนล่างวางไว้ที่062น้อยแรกมา66เลย แล้วก็2กับมา0กับมาเนาะค่ะพี่น้อง มา6620เห็นบ่ค่ะพี่น้องมันเข่ารัวๆเด้ค่ะ มือมันสิมามันจัดเต็มตลอดเลย ไปรอบปกติ630 12มาอีก0มา6ไปหลักร้อยเอาก่อน2มาอีกนะคะ2มา2หลบลาบรอบ <laughs> ลิ่นรั่ว นะคะ ไป VIP 723 522มาอีกพี่น้อง2มาทั้งหมด1 2 3 4 4รอบ เลข2มา4รอบเลข6มา3ทั้งหลักร้อยเลข0มา2รอบ แอดวิ่งรูดไว้ที่0กับ2เนาะค่ะ0กับ2น้อยแรกก็มาที่2002เลยเนาะค่ะ นะคะ ไปน้อยปกติ63012บ่มี12ไป VIP 723 52มีแต่26 24เนาะค่ะเอ้าซ้ำนี่ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วเลขฟันแอดฟันไว้02ออก20เนาะค่ะ เอาไปเบิ้งของน้องตาน้องตาว่าง8กับเก่าเมื่อวาน เกี้ยงเลยพี่น้องว่ามีติดเลยทั้ง8ทั้งเก่าเลยเนาะค่ะ เกี้ยงไม้ลายนะคะ8กับ9ไม่มีไม่มาเลยเมื่อวาน นี่แหละค่ะแนวทางเลขติดบนล่าง ติดบลอที่แอดเขียนไว้นี่สูตรนี้ถ้าไม่062ก็517จะเป็นยังสั้นตลอดชีพบ่มีตัวอื่นเนาะค่ะ มื้อนี้จะเป็นตัวใดยังไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องมื้อนี้เมื่อวานนี่062อุเดินยาวมากเลยนะคะ เดินยาวเบิ่งเครื่องไม้ที่แอดขีดปั๊มไว้เลยนะคะ062ไปได้3รอบ2ยังไปอีก VIP อีกทั้งบนทั้งล่าง2ไปปกติล่าง0ไปปกติบน2มาพิเศษ0มาพิเศษ6มาพิเศษเบิ้ลอีกนะคะ เป็นนั้นว่าเลขเด่น062เมื่อวานนี้มารัวๆดีใจน้ำพี่น้ำนองที่ตามสูตรนี้นะคะ เลขติดบนล่างนะคะ สำหรับเลขติดบนล่างลาวพัฒนาแอดกำลังแกะรหัสตายโตแบบนี้อยู่ คือให้มันได้ล็อกสเปคที่ว่าสูตรนี้แต่แอดลองเอาสูตรนี้ไปเฮ็ดลาวแล้ว ล็อกบ่อยู่พี่น้องล็อกบ่อยู่นะคะ ลาวถ้าบ่อีหลีเอาบ่อยู่ นะคะ หลุดง่าย ลาวจะหลุดง่ายจักหน่อยนึง นะคะ ก็เลยเป็นอีหยังที่ว่างรหัสล็อกได้ยากคือ ลาวพัฒนาพี่น้อง เขาเดินอยู่ดีๆจังสิจังเดินมาเฮาเคยเฮ็ดได้4มือติด เข้ารัวๆ3ตัวแตกของเราก็ผ่านมาแล้วลาวพัฒนาเนาะ จังหวะที่หลุดเฮาเคยหลุด6มือติดก็เคยมาแล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นให้เบิ่งเป็นแนวทางเอาไปเปรียบเทียบกับช่องใหญ่ๆเพิ่นว่าสูตรเด่นวันนี้จะเดินต่อไหม นะคะเป็นตาเดินต่อบอเป็นตามาบอ เบิ่งเปรียบเทียบใส่ช่องใหญ่ๆเอาเด้อค่ะลาวพัฒนาแอดก็เฮ็ดไปตามสูตรเว้าตามสูตรเนาะค่ะ แอดก็บ่รู้คือกันว่ามันสิมาตัวใด สูตรใดจะหลุดสูตรใดจะเดินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาว่ากันไปตามสูตรเนาะค่ะแอดขออนุญาตเอาใบแนวทางนี่ออกเนาะ นะคะ ว่ากันไปตามสูตร สูตรกะมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะแอดก็บ่ได้กะลั่นฟันธงสูตรใดว่ามาแน่นอนมาล้านเปอร์เซ็นต์อีหยังจังซี่เฮาบ่เคยว่านะคะ เพราะฉะนั้นเอาไว้ให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะคะ ค่ะมื้อนี้เลขติดบนล่างของเราวางไว้ที่517ไปได้3รอบ3หน่อย พี่น้องไปได้3รอบ3น้อยนะคะจะเดินรั่วๆคือ062หมู่ว่านโบเนาะค่ะ วิ่งรูด6กับ7คนละสูตรชนกันที่เลข7นะคะ ชนกันที่เลข7จับคู่68 63 78 73 3ตัวหางเดียว670นี่พี่น้องตัดเลน60นำ60 70 67จังสี่นะคะ ให้ตัดเลนแบบนี้ เพราะว่าเฮาจะว่างไว้ที่หางเดียว เนาะค่ะเฮาว่างไว้หางเดียวเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดเนาะค่ะ ฟันไว้ที่หางเดียวเลยบ่ได้ เป็นการลดต้นทุนพร้อมนะคะ บ่ได้ว่าเฮาว่างไว้3 4หางหาหางกอดกันเกี่ยวกันถ้าได้เฮาสิเอาบ่เอาค่ะแต่ถ้าหางเดียวถ้าออกที่60เฮาจะเอาเพราะว่าเราวางหางเดียวอันนี้คือกติกาของการวางของเฮาสูตรนี้เนาะพี่น้อง กลับไปเบิ่งของน้องต้าวันนี้น้องต้าวางอะไร น้องต้าวาง5กับ3 59 50 51 39 30 31 3ตัวหางเดียวคือ532เนาะน้องต้าเมื่อวานนี่หลุด นานๆน้องต้าจะมีหลุดเทียหนึ่งเนาะค่ะ FC ที่ตามน้องต้าก็จะเห็นอยู่บ่ค่อยหลุดนะคะวันที่หลุดแบบชนิดว่าบ่ติดเลยนี่ โดนมากเลยนะคะโดนมากเลยเนาะค่ะเดือนหนึ่งจะมีอยู่ประมาณ2มื้อ ที่ชนิดว่าหลุดเด่นออกไปเลยจังแอดจำได้ได้นี่ บ่เกิน2มื้อสำหรับสูตรน้องตานะคะ มื้อนี้สิมีมาให้เห็นบ่5กับ3เนาะมื้อวานนี่หลุดเกลี้ยงไม้ลายเลย บ่มีให้เห็นเลยปิดน้ำให้หน่อยค่ะในห้องน้ำลูก เพราะฉะนั้นมันเฮาเอาไปตามสูตรคือเก่าล่ะค่ะเอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ แคปเอา3หน่อยมัดรวมวันนี้นะคะ สิมาบ่นะคะถ้ามาก็ดีใจน้ำพี่น้องถ้าบ่มาก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC พี่น้องเด้อค่ะ ถ้าสูตรหลุดมื้อนี้เนาะ สูตรของผู้ใดก็หลุดเนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ กราบขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะ แอดกับบ่มีอีหยังแต่ตอบบุญแทนคุณพี่น้องเนาะก็ได้แต่หาแนวทาง ดีๆเด็ดๆมาฝากพี่ตอนน้อง มื้อใดบ่เด็ดก็ต้องขอโทษขออภัย มื้อใดมันเด็ดก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ พ้อกันลาวพัฒนาออกแล้ว หลังลาวพัฒนาออกเรามีนัดกันเด้อพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ